รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ช่อง 5 Special สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะไหมมาอยู่ที่บริษัทยูมีพลัสกรุ๊ปจำกัดกับรายการช่อง 5 Special ค่ะ ที่บริษัทยูมีพลัสแห่งนี้นะคะเป็นอาณาจักรของผู้หญิงเก่งท่านหนึ่งค่ะที่ได้รับรางวัลการันตีมามากมายเลยนะคะช่วงวิกฤตโควิดแบบนี้นะคะมีหลายบริษัทนะคะต้องล้มพับลงไปปิดกิจการแต่ที่บริษัทยูมีพลัสกรุ๊ปแห่งนี้นะคะกลับสวนกระแสสามารถดำเนินธุรกิจและเติบโตไปได้ในช่วงเศรษฐกิจแบบนี้นะคะภายใต้การบริหารงานของดร.นิตยวดีพันเศษนะคะหรือว่าคุณติ๊บนั่นเองนะคะซึ่งวันนี้เนี่ยคุณติ๊บรอเราอยู่แล้วนะคะเดี๋ยวไปขออนุญาตขึ้นไปสัมภาษณ์คุณติ๊บข้างบนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะยายไหม
โอ้ คุณติ๊บขาสบายดีนะไม่เจอกันนานเลย
สบายดีค่ะแล้วยายใหม่ล่ะคะสบายดีไหม
สบายดีเช่นเดียวกันค่ะคุณติ๊บขาเจอกันทั้งทีใหม่ต้องขออนุญาตแบบล้วงคำถามสักนิดนึงว่าผลประกอบการของบริษัทยูมีพลัสกรุ๊ปตอนนี้เป็นที่น่าพึงพอใจไหมเพราะว่าของคนอื่นนี่ก็คือเขากุมขมับกันแล้วนะคะ
ในช่วงโควิดนี้นะก็ถือว่าเป็นที่น่าพอใจของเราแล้วนะคะ เพราะว่า เราทำในเรื่องของสุขภาพ
อย่างยูมีพลัสกรุ๊ปเองเนี่ยนะมีผลกระทบอะไรในช่วงโควิดไหมคะ
ผลกระทบเหรอคะ มีนะคะก็เรื่องปกตินะคะ ที่เราจะต้อง ปรับเปลี่ยนกลยุทธ์อยู่เหมือนกันนะคะ พอมีโควิดเข้ามาเนี่ยแน่นอนเราต้องรักษาระยะห่าง มันพบเจอกันไม่ได้ จริงๆแล้วยูมีพลัสนะคะ มีการปรับกลยุทธ์มาก่อนจะเกิดโควิดอ่ะ ตอนนั้นไม่ได้มีโควิดนะ
อืม
แต่เราก็ทำ ธุรกิจด้านออนไลน์
ค่ะ
มายาวนานแล้วล่ะ พอมีโควิดปุ๊บ มันก็เหมือนรองรับพอดีเลย
อ๋อ
พัฒนาให้มันแข็งแรงมากขึ้น มีเรื่องของแพลตฟอร์มเข้ามา มีเรื่องของการสอนออนไลน์ให้กับนักธุรกิจ แบบสอนให้มันง่ายสำหรับคนที่มีอายุ 40 up อ่ะ
อืม
40 up ก็ทำได้ เรียนเข้าใจ
ค่ะ
50 up ก็ทำได้ ฉะนั้น ก็ประทับใจตรงที่ว่าคนอายุ 60 up นะที่เนี้ย 40 up นะคะ ก็มีรายได้มากขึ้นหลักแสนกันเลยนะในช่วงโควิดอ่ะ
อืม
นะคะ เราก็ดีใจกับสมาชิกทุกคนด้วยนะคะ ที่เขาประสบความสำเร็จในด้านออนไลน์ไป ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ เพศอะไร นะ อยู่ประเทศไหน คุณก็สามารถประสบความสำเร็จกับธุรกิจยูมีพลัสได้ทางด้านออนไลน์
แล้วบางคนที่ไม่ถนัดเรื่องโซเชียลเอยอะไรเอยอย่างเงี้ยคุณติ๊บเราจะเข้าไปช่วยเหลือนักธุรกิจตรงนั้นยังไงได้บ้างคะให้เขาสามารถทำธุรกิจได้
คนที่ไม่ถนัดนะคะ ตอนนี้เนี่ยเขาเปลี่ยนอ่ะเขาเปลี่ยน attitude ตัวเอง เปลี่ยนแนวคิดตัวเองที่ต้องอยู่รอด พยายามทำไม่ถนัด ให้มาเป็นถนัด เพราะเขาเปลี่ยน attitude ได้ แล้วมาเจอกับยูมีพลัสที่สอนแบบง่ายๆ ใช้ได้จริง ก็สำเร็จได้ ทีนี้มันจะมีตัวอย่างของคนสำเร็จจากคนที่ไม่เก่งไม่ถนัด กลายเป็นคนสำเร็จเราก็จะพยายามจะเอาตัวอย่างคนเหล่านี้ ให้เขาเห็น เขาจะได้รู้สึกมีกำลังใจ รู้สึกว่ามีแบบอย่างที่ดีให้เดินตาม อย่างเงี้ยค่ะยายไหม
เท่าที่เราเห็นนะคะว่าคุณติ๊บก็ไลฟ์สดด้วย ในไลฟ์นั้นคุณติ๊บแนะนำสมาชิกหรือว่านักธุรกิจยังไงคะ
คุณสามารถมาร่วมธุรกิจกับเราได้ แล้วก็มีรายได้ สามารถเอารายได้นี้ไปหล่อเลี้ยงครอบครัวได้
ค่ะ
แล้วอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของการขายของเลย ก็จะมีสินค้าเราก็จะมีหลายกลุ่มอยู่แล้วเนาะ มันจะมีทั้งกลุ่มเรื่องสุขภาพนะคะ เรื่องความงาม คอสเมติกเอ่ย ของใช้ในชีวิตประจำวันอย่างเช่น อุปโภคบริโภคอะ สบู่ ยาสระผม เจลอาบน้ำอะไรต่างๆเหล่านี้ ฉะนั้นเราคงขายด้วย ขายแบบชัดเจนไปเลยว่า สินค้าเรามีประโยชน์ แล้วก็ดีต่อสุขภาพ เหมาะกับชีวิตคนในยุคโควิด มีทั้งเจลแอลกอฮอล์
ค่ะ
มีกระชายขาว มีกาแฟ คือมีทุกอย่างอ่ะ
อืม
เหมือนห้างหนึ่งห้างเลย
ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
ฉะนั้นเราก็มีทั้ง ให้โอกาสทางธุรกิจ ให้เขามาร่วมธุรกิจนะคะ แล้วก็มีรายได้หล่อเลี้ยงครอบครัว แล้วก็มีการจำหน่ายสินค้านะคะ ให้เห็นเป็นแบบอย่างว่า ขายแบบนี้นะคะ โดยที่คุณไม่ต้องสต็อกสินค้า คุณแค่เอาเขาเรียกว่าเอาแบนเนอร์หรือภาพจากบริษัทเนี่ยไปโพสต์ก่อนได้เลย
อืม
ขายเมื่อไหร่ ขายได้เมื่อไหร่ มีคนสั่งเมื่อไหร่ก็โทรมาที่เคาน์เตอร์ ฝ่ายขายเนี่ยจะมีน้องรับทางด้านออนไลน์ แค่บอกว่าพี่คะส่งไปจังหวัดเชียงใหม่ภูเก็ตไปที่ไหนกันแล้วแต่
อา
ในประเทศไทยเนี่ยก็จะมีแฟลชมารับสินค้าไปส่งให้ถึงบ้านเลย แค่คุณใช้โทรศัพท์
โอ้
อันนี้คือสองทางนะที่เราสอนกันในออนไลน์
ค่ะ
แต่จริงๆเราก็จะมีคอร์สที่สอนการทำธุรกิจด้านออนไลน์ สอนการใช้โน้ตบุ๊กปรับแต่งภาพ สอนการสร้างตัวตน สอนการตัดต่อวิดีโอ
อืม
สอนที่นี่
ค่ะ
อันนี้อาจจะเป็นเรื่องของออฟไลน์มาสอนเพื่อต้องเจอกัน
อืม
แต่เราก็เว้นระยะห่าง
ค่ะ
ก็มีการตรวจ ATK ถึงแม้ว่าจะรับวัคซีนแล้ว1เข็มนะคะ
อืม
ทางเราก็จะต้องตรวจ ATK
อืมใช่
เพื่อความปลอดภัยของผู้ที่ร่วมอบรมนะคะ แล้วก็อุณหภูมิ สวมแมส
ค่ะ
แล้วนั่งระยะห่างกัน มีมารวมตัวกัน ทุกวันอาทิตย์ก่อนช่วงนี้นะคะ ทุกวันอาทิตย์ก่อนที่แบบเป็นออฟไลน์ต้องเจอกันเพราะว่าเรื่องของการเรียนรู้ที่เป็นเทคนิคก็ต้องเจอกันเพื่อเรียนรู้
อืม ค่ะ ค่ะเหมือนจับมือทำอื
จับมือสอน จับมือสอนเป็น
ม
แบบเป็นรายคนเลยอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ฉะนั้นมาเราก็สามารถออกไปใช้งานได้จริง
อื ค่ะ
แล้วก็ไม่เน้นอายุนะตั้งแต่วัยรุ่นยันอายุ 70-80 แบบมาเรียนกันนะ
ทีนี้เนี่ยนะคะในช่วงโควิดแบบนี้เพราะฉะนั้นอย่างที่คุณติ๊บบอกเองเนี่ยตัวสินค้าของยูมีพลัสนะคะก็จะมีแบบว่าพวกกระชายใช่ไหมคะกระชายขาวใช่ไหม
นี่กระชายขาว
เพราะฉะนั้นอันตัวนี้หรือเปล่าที่เป็นสินค้าขายดีของยูมีพลัส
จริงๆแล้วนะคะสินค้าขายดีของเราเนี่ยก็เกือบทุกตัวนะ
ค่ะ
เกือบทุกตัวเลยในรายสุขภาพแต่ถ้าเกิดขายดีสุดก็จะเป็นกลุ่มของตัว สินค้าที่ชื่อว่ายูมิโก นะคะตัวนั้นก็จะสร้างภูมินะคะแล้วก็จะต้านไวรัสต้าน
ค่ะ ค่ะ
เชื้อแบคทีเรียอะไรต่างๆนะ เทรนด์สุขภาพเราเนี่ยเราก็คงไปตามยุคแน่นอนค่ะช่วงก่อนหน้านี้เนี่ย คนก็หากระชายขาวกันฟ้าทะลายโจรกันใช่ไหมคะแล้วช่วงนั้นก็ รู้สึกว่าจะขาดตลาดเนาะแต่บังเอิญว่าทางยูมีพลัสเนี่ย มีสินค้าเพียงพอที่จะ ดูแลประชาชนไม่ได้จำหน่ายนะที่นี่จริงๆตอนนั้นค่ะแจกนะคะแค่เราบอกว่าใครฉีดวัคซีนแล้วแค่ส่งเอกสารการ
รับวัคซีน
รับวัคซีนแล้ว
ค่ะ
แจกส่งถึงบ้านเลย
โอ้โห
ตอนนั้นไม่ได้จำหน่ายเลยกล่าวว่าทำมาเพื่อช่วยกันนะคะช่วยกันแล้วก็ทานเองด้วยนะคะช่วยกันให้คนเขาเรียกว่าห่างจากโรคหรือต้านโควิด
เยอะเหมือนกันนะคุณติ๊บ
เราทำสต็อกไว้เนี่ยเกือบแสนกล่องอะ
ค่ะ แล้วเป็นไงคะ
แจกไปเยอะมากนะคะแต่ว่า ตั้งใจเลยนะคะตั้งใจว่าจะเอามาแจก
อ๋อค่ะ
ใคร ต้องการนะคะ
ค่ะ
ก็ติดต่อมาได้นะคะยูมีพลัสเนี่ย เราสนับสนุนด้านนี้นะคะแจกให้ฟรีแค่บอกว่ารับวัคซีนกี่เข็มเนี่ยส่งมันมาที่ไลน์ฝากขายเนี่ยนะคะก็ยังแจกอยู่นะคะแจกอยู่เรื่อยๆ
คุณติ๊บขาไหนๆไหมก็มาที่อาณาจักรยูมีพลัสแห่งนี้แล้วนะคะวันนี้อยากจะรบกวนให้คุณติ๊บพาใหม่นะเดินชมอาณาจักรแห่งนี้ให้คุณผู้ชมได้รับชมไปพร้อมๆกันหน่อยได้ไหมคะ
อ๋อยินดีเลยค่ะ
ได้ค่ะ
เชิญค่ะ
ช่อง5 Special
ตรงนี้ก็จะเป็น pavilion ของแต่ละผลิตภัณฑ์ที่เราผลิต ที่นี่นะคะก็จะผลิตสินค้าเอง
ค่ะ
จะ ทุกตัวเลยนะที่เกี่ยวกับสินค้าใช้ชีวิตประจำวัน
แต่ว่าตอนนี้เราอยู่ที่หน้ายูมีซาลอนนะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวจะเข้าไปดูข้างในหน่อยเอ๊ะเหมือนเป็นร้านทำผมเลยนะคุณติ๊บ
ค่ะมันก็คือซาลอนทำผมนี่แหละค่ะ <laughs> นะคะ
โอ้ค่ะโอเคเดี๋ยวเข้าไปข้างในกันค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ ข้างในนี้นะคะจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นเกี่ยวกับแชมพูแล้วก็ครีมนวดผมที่ดูแล เส้นผมอะนะคะ ก็จะมีแชมพูนะคะยูมีเชอร์เกนนะคะ ซึ่งนะคะเขาจะมีในส่วนของ ธรรมชาตินะคะ ผลิตจากธรรมชาติ 100%เลยเป็นออร์แกนิกนะคะ ในส่วนของตัวแชมพูตัวนี้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ใช้นะคะในการที่จะทำความสะอาดเส้นผมนะคะ แล้วเขายังสามารถที่จะล้างสารพิษนะคะ ที่อยู่บริเวณหนังศีรษะเราได้ด้วยนะคะ ดูแลในเรื่องของรังแคต่างๆได้ดีมากๆเลยนะคะ
ค่ะ
ครีมนวดผมก็เช่นเดียวกันนะคะ ก็คือออร์แกนิกเหมือนกันนะคะ ส่วนผสมก็จะมีพวก ว่านหางจระเข้นะคะดอกอัญชันนะคะมะกรูดอย่างเงี้ยค่ะซึ่งดูแลเกี่ยวกับระบบเส้นผมต่างๆได้ดีมากนะคะ
ค่ะ
คุณผู้ชายเนี่ยนะคะจะมีในส่วนของผมบางใช่ไหมคะเราก็จะใช้ในส่วนของ CTC Hair Tonic นะคะ
เดี๋ยวขอดูนิดนึงได้ไหมคะตัวนี้อ๋อ
ใช่กลิ่นหอมมากๆเลยนะคะตัวนี้
ต่อไป ของเราจะไปอีกหนึ่ง pavilion ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้นะคะอยู่ที่ยูมีคลินิกนะคะ ก็เป็น display เกี่ยวกับสินค้าเพื่อสุขภาพใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะเกี่ยวกับสุขภาพดูแลสุขภาพนี่ค่ะ
เอ๊ะตรงนี้เหมือนเป็นคลินิกสุขภาพเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะเราจะมาตรวจสุขภาพว่าสุขก่อนที่เราจะดื่มอาหารเสริมของเราเนี่ยค่ะยูมิโกค่ะเราจะมาเช็คว่าความดันของคุณเท่าไหร่มีค่าออกซิเจนเท่าไหร่ค่ะ
ค่ะ โอ้ดีเลย
อยู่ในเกณฑ์ปกติข้างบนก็ไม่เกิน 140ค่ะอยู่โอเคค่ะ
โอ้โห สุขภาพยังโอเคอยู่ โอ้ ได้เลยค่ะอาทีนี้ถามผลิตภัณฑ์นิดนึงว่าช่วงนี้ตัวไหนถือว่าเป็น
ค่ะ
the best บ้างในช่วงโควิด
ก็คือตัวยูมิโกพลัสค่ะวันอาทิตย์เราจะตรวจสุขภาพนะคะคือใครที่เข้ามาในบริษัทเราก็เข้ามาตรวจฟรีได้ค่ะ
คนนอกประชาชนอะไรอย่างเงี้ยมาได้ไหม
ได้หมดเลยค่ะ
ได้ค่ะได้หมดเลยค่ะ
เสร็จจากคลินิกสุขภาพแล้วเราจะไปที่ส่วนไหนต่อคะคุณติ๊บ
จะมีเกี่ยวกับสินค้าที่ใช้ภายในครัวเรือนนะคะไปดูกันอีกนะคะ
ค่ะ ไปค่ะ ต่อไปนะคะก็คือยูมีโฮมใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะยูมีโฮมค่ะยายไหม
อันนี้ถ้าให้ไหมเดาก็คงจะเกี่ยวกับแบบเรื่องของใช้ในบ้าน เห็นบอกคุณติ๊บนะมีผลิตภัณฑ์ทุกอย่างที่เกี่ยวกับแบบคนเราที่ควรจะใช้ในชีวิตประจำวันเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะอันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับ กลุ่มทำความสะอาด
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีจ้าโอ้ยอยู่กันข้างหน้าเลย
โอ้อุ้ยในนี้ผลิตภัณฑ์เยอะมากเลยนะคะทุกอย่างเลยค่ะที่อยู่ในนี้มีอะไรบ้าง
ใช่ค่ะมีน้ำยาซักผ้านะคะ ของเรามีทั้งหมด8กลิ่นเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีน้ำยาล้างจานนะคะ
ค่ะ
มีน้ำยาถูพื้นนะคะ น้ำยาล้างรถด้วยนะคะนี่ค่ะ
อ๋อค่ะ
สุดยอดครับน้ำยาล้างรถนี่ผมเป็นพ่อบ้านผมใช้ประจำอยู่แล้ว
ยังไงคะที่ว่าสุดยอด
นะครับ คือของเราเนี่ยเป็นแว็กในตัวด้วย
ค่ะ
ล้างรถไปแล้วเนี่ยสะอาดเงางามแล้วก็ฝุ่นไม่จับ
อืม product ตัวไหนที่ขายดีคะเกี่ยวกับในครัวเรือน
อ๋อทุกตัวเลยค่ะ
เหรอคะ
ค่ะ ทุกตัวเลยไม่ว่าจะเป็นน้ำยาถูพื้นน้ำยาซักผ้าน้ำยาล้างจานนะคะค่ะ
อืม อ๋ออันนี้ก็คือถ้าเกิดมาในแบบในช่วงเวลาเขาก็จะมีกับการโชว์อะไรอย่างเงี้ยให้เราได้ดูสาธิตให้ดูใช่ไหมคะ
สาธิตให้ดูด้วยค่ะ
โอกาสก็แวะมาได้นะคะ ตรงนี้ก็มีการสาธิตให้ดูคุณติ๊บคะอันนี้คือในครัวเรือนแล้วเมื่อกี้เส้นผมแล้วสุขภาพแล้วของใช้ในบ้านแล้วต่อไป
ค่ะ
ทีนี้เราก็ไปดูเกี่ยวกับความงามกันบ้างนะคะนี่มาดูเลย
คือส่วนไหนคะ อ๋อ ดีเลยค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้โห อย่างที่คุณติ๊บบอกจริงๆค่ะคุณผู้ชมค่ะนี่เหมือนเราอยู่ในห้างสรรพสินค้า ทุกแผนกทุกโซนหมดเลย อย่างโซนนี้คุณพี่ อันนี้คือผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้าเป็นพวกสกินแคร์เหรอคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เป็นกลุ่ม skincare แล้วก็เป็นกลุ่ม body นะคะ ซึ่งตรงนี้เราจะมีครบเลยตั้งแต่ล้างหน้าแปรงฟันนะคะ
อืม
อาบน้ำแล้วยิ่งครีมอาบน้ำของเรานะคะ เป็นตัวที่แบบว่าฟีโรโมนเลยนะคะ แบบสุดยอด แต่แอนอยากจะให้ความสำคัญตัวที่แบบตอนนี้บ้านเราเนาะแดดมันร้อนใช่ไหมคะแดดมันร้อนตัวกันแดดเนี่ยเป็นนวัตกรรมนาโนเจ้าแรกเลยนะคะ
อะฮะ ถือว่าเป็นตัวแบบเป็นสินค้าตัวท็อปเลย
สะท้อนแดดออกเลยค่ะ ถ้าใช้ตัวกันแดดนะคะ ตัวนี้เลยค่ะ คุณยายไหมนะคะคือ
ค่ะเดี๋ยวขอดูเนื้อนิดนึง
โอ้โหให้อยากให้สัมผัสเนื้อแล้ว อ่ะนะคะเป็นธรรมชาติของเขามากนะคะ
ไม่อาจ อ๋อนี่ค่ะกล้องดูนะคะ
เนี่ยค่ะ
โอ้
นะคะไม่แสบหน้า
อันนี้ถือเป็นตัวท็อปนะคะถ้าเราบำรุงดี
ค่ะ
skin ดีดูแลตัวเองดีแล้วคุณติ๊บค่ะสีสันบนหน้า
ค่ะ ค่ะ
สีไหนที่ขายดีที่สุดตอนนี้คะพี่แอนหยิบให้ดูนิดนึงค่ะ
สีนี้ใช้ได้ทุก season เลยนะคะ แล้วเป็นสีที่แบบว่า คือเขาเอามา match ได้หมดไม่ว่าจะเป็น คือเขาไม่ได้ใช้แค่อายแชโดว์นะคะ คือปัดแก้มได้อะไรได้ลงได้หลายอย่างมากนะคะ
อ๋อเอาไป shading ก็ได้เนาะอย่างสีเข้ม
ใช่ไฮไลท์ได้เลยนะคะสำหรับ palette นี้นะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ
ๆได้เลยค่ะ
ค่ะ
จริงๆแล้วสินค้าเรากลุ่มนี้เนี่ยเป็นสินค้าที่ค่อนข้างโดดเด่นส่งออกไปที่ประเทศอังกฤษเรามีสาขาที่นู่นนะคะของเราก็จะโด่งดังที่ต่างประเทศ
เรามาอยู่กับอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์นะคะของทางบริษัทยูมีพลัสนะคะที่ขายดีมากๆนั่นก็คือกาแฟใช่ไหมคะสวัสดีคุณพี่ทั้งสองด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ น้องยายไหมค่ะ
ค่ะเห็นบอกว่ากาแฟของยูมีพลัสเนี่ยได้ข่าวล่ำลือว่าคือดีมากเลย
กาแฟของเรานะคะพันธุ์อาราบิก้าของบราซิลเลยนะคะ ไม่ใช่น้ำตาลนะคะ ใช้หญ้าหวานนะคะ
ค่ะ
เพื่อสุขภาพกาแฟของเรานะคะ ยังมี7รสชาติด้วยนะคะยายไหมขา
เห็นบอกว่าจริงๆนอกจากกาแฟนะคะก่อนหน้านี้คุณติ๊บใหม่เคยได้เห็นคุณติ๊บตอนนั้นเปิดตัวผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับแป้งพวกทำขนมอะไรอย่างงี้ด้วยใช่ไหมคะ
โอ้โหแป้งของเรานะคะมีแป้งทำขนมเค้กนะคะแป้งทำขนมปังนะคะแล้วยังมีข้าวสารของเรานะคะเคลือบด้วยวิตามินต่างๆยังมีน้ำมันพืช
ค่ะ ค่ะ
น้ำตาลทรายใส่อะไรก็อร่อยไปหมดเลยนะคะ
พูดแล้วอยากชิมเลยอ่ะคุณผู้ชมมาเป็นว่าถ้าใครมีโอกาสมาที่บริษัทยูมีพลัสกรุ๊ปจำกัดแห่งนี้เนี่ยก็แวะมาทานกาแฟมาลองชิมได้เดินได้เลยนะคะเขาเรียกว่าแบบทุกๆจุดของที่นี่นะคะก็จะมีผลิตภัณฑ์ต่างๆเหมือนเดินเข้ามาในห้างสรรพสินค้าคุณติ๊บขาเห็นบอกว่ายังมีอีกหนึ่งจุดใช่ไหมคะที่ส่วนใหญ่แล้วเวลานักธุรกิจมาเนี่ยก็จะมานั่งรับลมชมวิวคุยธุรกิจกันที่นี่ด้วย
ค่ะ
อ๋อใช่ค่ะเราจะมีก็เรียกว่า Premium Lounge
ค่ะ
นะคะ
อยู่จุดตรงนู้นใช่ไหมได้ค่ะได้ไปค่ะ
ไปดูไหม อ่ะ ไปดูกัน
นี่แหละค่ะอีกหนึ่งจุดนะคะที่นักธุรกิจส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมาพบปะพูดคุยกันบริเวณด้านนอกนี่ก็คือมีที่นั่งพักผ่อนใช่ไหมคะ
ด้านหลังเนี่ยจะเป็นห้องเล้า
ค่ะ
เป็นห้องยูมี Premium Lounge
ค่ะ
ต้อนรับนักธุรกิจนะคะสำหรับระดับ Diamond ขึ้นไปสำหรับนักธุรกิจที่มีรายได้ มากกว่า1 ล้านบาทอย่างเงี้ยค่ะเราก็ดูแลให้เป็นพิเศษ
อ๋อค่ะ
นะคะก็จะมี อาหารทานตลอดทั้งวัน
ค่ะ
มีอาหารกลางวันมีกาแฟมี coffee break นะคะสามารถอยู่กันเนี่ยยันค่ำกันเลยนะพักผ่อน
ค่ะใหม่เข้าได้ไหมคะวันนี้
ยินดีเลยค่ะยายไหม
อ๋อค่ะเราเข้าไปข้างในกันดีกว่าค่ะ
อันหนึ่งเนี่ยถ้าเข้าไปข้างในเนี่ยจะมีรับรองอาหาร
อ๋อค่ะ
อาหารคาวอาหารหวาน
แต่คือในนี้เนี่ยที่นั่งอยู่ตอนนี้เนี่ยก็คือจะเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จคุณติ๊บคะงั้นไหมขออนุญาตพูดคุยสักหนึ่งท่านในนี้ได้ไหมคะ
โอ้ค่ะยินดีเลยค่ะ
ได้ค่ะโอเคค่ะสวัสดีค่ะ คุณพี่ขออนุญาตพูดคุยด้วยหน่อยนะคะเชิญค่ะ ค่ะถามหน่อยว่าอย่างโควิดตอนนี้ค่ะที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเศรษฐกิจต่างๆธุรกิจอะไรคุณพี่ก้าวผ่านเรื่องเหล่านี้มาได้ยังไงคะ
ค่ะ ในส่วนของพี่นะคะคือ ที่ก้าวผ่านมาได้เพราะว่าเนื่องจากบริษัทยูมีพลัสกรุ๊ปได้เล็งเห็นความเดือดร้อนของเกษตรกร
ค่ะ
เพราะว่าภาวะปุ๋ยเคมีแพงมากทางท่านประธานนะคะท่านได้นำเข้าตัวนวัตกรรมทางการเกษตรเรียกว่าสารเพิ่มประสิทธิภาพซูเปอร์ไมโครมิกอะค่ะทำให้พี่สามารถพิชิต
ค่ะ
ตำแหน่งสูงขึ้นได้อย่างง่ายดายเลย
โอ้โหดีมากเลยค่ะอุ๊ยตายแล้ววันนี้ต้องขอบคุณคุณพี่มากนะคะขอบคุณค่ะเราเจอท่านประธานหญิงอย่างคุณติ๊บแล้ววันนี้จะมีโอกาสได้เจอท่านประธานชายไหมคะ
ได้ค่ะเพราะว่าท่านประธานชายประชุมอยู่ข้างบนนะคะเดี๋ยวเราไปเจอกันเลยค่ะ
ได้ค่ะไปค่ะเชิญค่ะ ช่อง 5 Special คุณผู้ชมค่ะตอนนี้นะคะใหม่ก็อยู่ในห้องประชุมแนวของบริษัทยูมีพลัส กรุ๊ปนั่นเองนะคะโอ้โหใหญ่โตและสวยงามมากเดี๋ยวข้างหลังนี้อีกสักครู่หนึ่งจะมีการประชุมเกิดขึ้นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยใหม่ก็เลยต้องขออนุญาตนะคะสัมภาษณ์นักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จระดับ top ของบริษัทเลยนะคะวันนี้มี2กลุ่มด้วยกันนี่ขอเริ่มที่กลุ่มแรกก่อนแล้วกันนะคะสวัสดีพี่ๆทั้ง4ท่านค่ะสวัสดีค่ะอุ้ยสวัสดีค่ะอู้ขอบพระคุณทุกท่านมากๆโควิดแบบนี้ พี่แต่ละท่าน มีกลยุทธ์อะไรที่ทำให้ตัวเองเนี่ยประสบความสำเร็จระดับ top ได้
บริษัทยูมีพลัสนะคะ ซึ่งมีความพร้อมขององค์ประกอบของความสำเร็จที่ลงตัวที่สุด เตรียมรับแพลตฟอร์มระดับโลกของบริษัท ออกรถตู้โดยการยิง ad ทางออนไลน์นะคะออกไปเพื่อที่นะคะคนที่สนใจแล้วก็จะรถตู้เนี่ยรับคนมาที่บริษัทนะคะว่าเขาได้ตัดสินใจที่จะร่วมงานกับบริษัทที่มั่นคงนะคะ ก็ใช้กลยุทธ์ทั้ง ออนไลน์ผสมผสานกับออฟไลน์ค่ะ
คุณพี่ล่ะคะใช้กลยุทธ์อะไรเอ่ย
เราอยู่แบบมั่นคงและถาวร เราได้เงินจากบริษัทยูมิพลัสมานะคะ เราก็เก็บไว้อดออมไว้แยกเป็นส่วน เราก็อยู่แบบมั่นคงในวิกฤตเศรษฐกิจอย่างนี้บอกเลยว่าอยู่แบบสบายค่ะ สินค้าผลิตภัณฑ์มันตอบโจทย์นะคะทำให้เรามีรายได้ช่วงโควิดนี้มหาศาลนะคะ
และพี่ล่ะคะ
ค่ะ การปรับกลยุทธ์ให้ตรงกับสถานการณ์นะคะที่เกิดขึ้นในส่วนของด้านไม่ว่าจะเป็นออนไลน์
อืม ค่ะ
Facebook เพจต่างๆนะคะ ระบบการเรียนรู้นะคะทางด้านออนไลน์ องค์ความรู้ด้านต่างๆนะคะ ให้กับคนที่พร้อมจะเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ จึงทำให้เราดำเนินธุรกิจในสภาวะวิกฤตโควิดที่ผ่านมาเนี่ยได้อย่างดีเยี่ยม
โอเคขอบคุณค่ะท่านสุดท้ายค่ะ
ค่ะ คือกลยุทธ์ที่เราวางไว้นะคะ ก็คือของเราเนี่ยจะเน้นไปทางในเรื่องของการเกษตร ก็พอเราใช้ผลิตภัณฑ์ของเราคือซูเปอร์ไมโครมิกนะคะ สามารถที่จะปลดหนี้ได้นะคะ เราก็มีการไลฟ์สดบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็เราก็จะมีให้เกษตรกรที่เขาเอาไปใช้แล้วได้ผลเนี่ย
ค่ะ
เขาก็ทำคลิปทำอะไรมาให้ ซึ่งมันทำให้เรามั่นใจมากขึ้น เกษตรกรเนี่ยจะต้องมีรายได้เพิ่มมากขึ้น ถ้าเกิดว่าถ้าเรามีผลผลิตที่มากขึ้นนะคะ เราก็สามารถที่จะได้เงินเป็นกอบเป็นกำยังไงคนก็ต้องทานข้าวทานผลไม้ใช่ไหมคะ อันนี้แหละค่ะ มันเป็นจุดเด่นของเรา
ค่ะโอ้โหวันนี้นะคะขอบคุณนะนักธุรกิจทั้ง4ท่านมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ คู่นี้ค่ะนักธุรกิจ2ท่านนี้นะคะก็เห็นบ่อยๆในไลฟ์สดเหมือนกันวันนี้ได้เจอตัวจริงแล้วค่ะสวัสดีอีกหนึ่งรอบนะคะ
สวัสดีครับ
เอ๊ะเหมือนเมื่อสักครู่นี้เห็นอยู่ข้างล่างใช่ไหมคะกำลังไลฟ์อยู่เลยเหรอคะ
ครับผม เมื่อกี้ ภรรยาผมกำลังไลฟ์กับทีมงานอยู่นะครับ
อืม
แล้วส่วนตัวผมเองก็มีการประชุมออนไลน์กับตัวแทนกับทีมอยู่เพื่อเป็นการ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
training
ค่ะ
ให้กับผู้นำ
ค่ะอันนี้ไม่ถามได้ไหมว่าส่วนใหญ่แล้วธุรกิจของทั้งคู่ที่เติบโตตอนนี้เนี่ยคือมาจากออนไลน์ล้วนๆเลยไหมคะ
ครับสำหรับเรานะครับก็คือเป็น The Best Team นะครับเป็นทีมออนไลน์นะฮะซึ่งในช่วงแรกเนี่ยตอนที่ก่อนที่จะเกิดโควิดนะครับตอนนั้นเนี่ยท่านประธานก็มีวิสัยทัศน์นะครับได้มามีการให้เราได้มาเรียนรู้ออนไลน์
ค่ะ
ทางทีมเราเนี่ยก็ได้มีการส่งเสริมให้ทีมงานนะครับเป็นโค้ชออนไลน์เยอะที่สุดในบริษัทเลยนะครับ
อืมโอ้ย
เพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับเราก็มีการส่งเสริมให้ทีมงานเนี่ยทำไลฟ์สด
ค่ะ
ซึ่งไม่ใช่ไลฟ์สดแบบรูปแบบธรรมดานะครับเป็นไลฟ์สดแบบการจัดรายการครับ
ค่ะ อะฮะ เหมือนแบบจัดรายการนั่งทอล์กกันอย่างงี้เหรอคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ เหมือนมีพิธีกรเหมือนคุณยายไหมอย่างเงี้ยครับ
อ๋อเหรอคะ
แล้วก็มีการให้ทีมงานหรือว่านักธุรกิจที่อยู่ในหลาย ๆ ที่นะครับ
ค่ะ
ได้มาจัดรายการร่วมกัน
อืม
นะครับ สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรไหมครับ มีนักธุรกิจทุกวัยเลย ทั้ง Gen X Gen Y อะไรต่าง ๆ เนี่ยเขาฝึกขึ้นมาเป็นเจ้าของรายการกันนะครับ
อืม
แล้วก็ได้พัฒนานะครับ นักธุรกิจหรือตัวแทนที่ได้มาทำการตลาดออนไลน์ได้เยอะมาก ๆ เลยครับตอนนี้
ค่ะ ส่วนด้านนี้ค่ะนักธุรกิจทั้งสองท่านนี้เห็นบอกว่าก่อนหน้านี้คือออนไลน์นี่คือไม่เอาเลย
ช่วงโควิดใช่ไหม
ค่ะ
เราก็มีอะไรที่เราจะพบปะกันไม่ได้เลยอะนะเราไม่มีความรู้ด้านเขาเรียกว่าด้านทางไอทีด้านทางออนไลน์เนี่ยก็ต้องเรียนรู้เนาะบางทีเราก็ได้โค้ชที่ดีนะครับ อย่างท่านประธานทั้งสองท่านเนี่ยท่านเก่งด้านนี้ไง
ค่ะ ค่ะ
นะครับเราก็เข้าไปเรียนรู้นะครับ แล้วก็ศึกษา
อืม
นะครับ สิ่งที่เราเห็นเนี่ย โอ้โหมันสุดยอดมากเลยอะ เนี่ยก็คือทำให้ผมเนี่ยคือ ทำงานง่ายขึ้นนะครับแล้วก็ปลอดภัยแล้วก็คือ
อืม
พูดตรงๆเนี่ยนะครับมันตอบโจทย์มากเลยนะมันตอบโจทย์มากเลยคือประชุมเดียวปุ๊บมันเห็นกันทั่วประเทศเลยนะครับ
ค่ะ ใช่ วันนี้ขอบคุณทั้ง4ท่านมากๆเลยนะคะ
โอเคครับ
ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณค่ะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะคะก็จะมีการประชุมเกิดขึ้นในห้องนี้นะคะแต่ก่อนที่การประชุมจะเริ่มต้องขออนุญาตสัมภาษณ์นะคะประธานชายก่อนนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ต้องขอแสดงความยินดีกับทั้งคุณติ๊บแล้วก็ประธานชายก่อนนะคะที่มีสมาชิกเพิ่มอีกหนึ่งคนนะคะ
ครับก็ดีใจครับนะเอาไว้รับมรดกนี่แหละครับนะสานต่อครับนะอยู่กันแบบยาวๆครับ
ปีหน้าทิศทางของบริษัทจะกำหนดทิศทางไปในรูปแบบไหน
ครับก็มีวางแผนไว้หลายเขาเรียกว่าหลายโปรเจกต์นะครับนะทิศทางเนี่ยนะของปีหน้าเนี่ยในเรื่องของไม่ว่าเรื่องของเทคโนโลยีเนาะ social network ก็เข้ามาเกี่ยวข้องมากขึ้นนะครับแล้วก็เรื่องราวของผลิตภัณฑ์นะครับนะแล้วก็เรื่องของการดำเนินธุรกิจที่ต้องเดินหน้ากันต่อไปนี่แหละครับนะเพราะว่า อยู่กับที่ไม่ได้มันต้องเดินหน้าไปอย่างต่อเนื่องครับเพื่อให้ทุกคนประสบความสำเร็จกันครับ
อยากให้ทั้งสองท่านอวยพรปีใหม่นะให้กับคุณผู้ชมรวมถึงนักธุรกิจที่กำลังชมรายการเราอยู่เริ่มจากคุณติ๊บเลยค่ะ
ค่ะนะคะ ก็ในปี 2 ปีที่ผ่านมานะ ทุกคนก็มีสภาวะโควิดทำให้อาจจะมีความทุกข์เกิดขึ้น เศร้าเกิดขึ้นนะคะ หรือหลายคนก็อาจจะทำให้เกิดภาวะวิกฤตเศรษฐกิจนะคะ อาจจะถดถอยอย่างนี้นะคะ ก็อยากจะอวยพรอย่างนี้นะคะว่าปีหน้าฟ้าใหม่มาแล้ว ก็อยากให้ทุกคนประสบความสำเร็จนะคะ และทุกคนมีสุขภาพที่ดีด้วยนะคะ มีกำลังใจที่ดี มีความสุขมากขึ้น ประกอบกิจการใดๆก็ขอให้ประสบความสำเร็จ ลุล่วงไปด้วยดี
ครับก็ในโอกาสนะครับนะใกล้สิ้นปีนะครับแล้วก็ปี 2565 กำลังจะเข้ามานะครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับนะ มีสุขภาพนะที่แข็งแรงนะครับนะแคล้วคลาดจากภัยต่างๆทั้งหลายทั้งปวงนะครับนะแล้วก็ที่สำคัญนะครับนะก็ขอให้ประสบความสำเร็จ เงินทองไหลมาเทมาเฮงเฮงรวยรวยกันทุกๆคนครับผม
โอ้โหวันนี้นะคะคุณผู้ชมขาก็ถือว่าเป็นวันดีนะคะที่รายการของเราได้มีโอกาสมาสัมภาษณ์แล้วก็พามาดูอาณาจักร พร้อมกับความสำเร็จอันยิ่งใหญ่นะคะที่วันนี้เนี่ยก็ได้แสดงให้ทุกคนเห็นแล้วนะคะไม่ว่าสถานการณ์จะเกิดอะไรขึ้นธุรกิจนี้ก็พร้อมจะเจริญเติบโตนั่นเป็นเพราะว่ามีผู้นำที่ดีนั่นเองค่ะวันนี้ต้องขอบคุณนะคะทั้งประธานติ๊บนะคะแล้วก็ประธานชายมากๆนะทั้งสองท่านที่สละเวลาให้โอกาสรายการเรามาได้สัมภาษณ์ขอบพระคุณทั้งสองท่านมากๆค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้ต้องบอกว่าการมาที่อาณาจักรยูมีพลัสกรุ๊ปแห่งนี้คุ้มค่ามากๆคุณติ๊บค่ะสุดท้ายแล้วมีอะไรอยากจะฝากบอกแฟนๆรายการเชิญค่ะ
ค่ะสุดท้ายนะคะจะบอกว่าปีหน้าค่ะยูมีพลัสมีข่าวดีค่ะยายไหม เราขยายนะคะสาขาไปทุกจังหวัด 72 สาขา เราเห็นไหมคะว่าสินค้าเราเนี่ยจะครบวงจรเลยตั้งแต่เส้นผมจนปลายเท้า ฉะนั้นใครนะคะที่ต้องการอยากจะใช้สินค้ายูมีพลัสไม่ต้องมาถึงที่นี่แล้วค่ะ เราสามารถจับจ่ายใช้สอยใกล้บ้านของท่านนะคะ
โอ้โหเอาเป็นว่าทุกๆจังหวัดนะคะต่อไปนี้ก็จะได้เห็นผลิตภัณฑ์ของยูมีพลัสเนี่ยมากขึ้นวันนี้รายการของเราต้องขอขอบคุณคุณติ๊บมากๆนะคะดร.นิตยาวดีพันเศษนะคะขอบคุณคุณติ๊บมากๆค่ะ
ค่ะขอบคุณเช่นเดียวกันค่ะ
ค่ะและเราต้องขอลารายการนะคะทั้งใหม่และคุณติ๊บวันนี้ลาไปพร้อมๆกันแล้วกลับมาพบกันได้ใหม่กับรายการช่อง5 Special ค่ะ